วัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาหรั่งCH ผมนะคลิปใหม่ของเรามาแล้วครับผมเดี๋ยววันนี้อาหลังจะมาสอนวิธีการรับ ice wall เงินแล้วก็ ice wall ทองครับผมนะสำหรับ heroic นั่นเองนะครับผมนะไม่ยากครับง่ายๆ เพียงแค่ดูคลิปให้มันจบนะเดี๋ยวจะมีสรุปท้ายคลิปให้ฟังกันไปลุยกันเลยครับผม สำหรับในการรับเจ้าตัว ice wall นะครับผมไว้ ice wall คือ ice wall heroic นะครับมีทั้งสีเงินและก็สีทองนะครับ ง่ายๆเลยครับผมเพียงแค่น้องๆพี่ๆทุกคนนะครับไต่ rank ให้ถึง rank heroic หรือ rank แดงนะครับผม ก็คือตอนนี้ครับผมมันเปิดรับไอตัวเจ้าโทเค็นเนี้ยตอนนี้อยู่ใน rank 44นะครับผมตอนนี้ 44 นะ rank ใหญ่ยังนะ rank ใหญ่ยังนะครับผม 44 เราต้องรับโทเค็น heroic ครับผมเมื่อไต่ถึง rank heroic ในโหมดทั่วไปและก็ 44 นะครับผมถ้าขึ้น rank แดงได้เราจะได้รับโทเค็น พอเราได้รับโทเค็นเราก็เอาไปแลกเจ้าตัว ice wall นั่นเองครับผมนะคือเราต้องไปไต่ rank อ่ะคนดูนะครับผมในโหมด 44 เลยนะครับผมนี่ฮะ คือเราต้องไต่ rank ตัวนี้ให้ขึ้นถึง rank Grand นะครับผม rank Grand เอ้ยไม่ใช่ขออภัย rank แดง ถึง rank แดงโอ้ rank Grand อะไรเราโด นะก็เราไต่ rank ถึง rank แดงปุ๊บ นะครับผมเราก็จะได้รับโทเค็นเราไปกดรับได้ที่หน้ากิจกรรมนี่เลยนะครับผม เข้าไปที่กิจกรรมนะครับผมอยู่ตรงนี้เลยนะครับถ้าเราขึ้นถึง rank แดงปุ๊บเรากดรับโทเค็นตรงนี้ได้เลยนะครับผมนะ มันจะเขียนบอกว่าขึ้นถึง rank heroic ในโหมด 44 แล้วก็กดรับได้เลยนะครับผมแล้วก็เอามาแลกตรงนี้นะครับผม2โทเค็นจะแลก ice wall สีเงิน3โทเค็นจะแลก ice wall สีทองครับแต่ตอนนี้มาแค่ ice wall สีเงินครับนะใครที่ชอบสีเงินก็สามารถแลกได้เลยนะครับแต่ ผมจะแนะนำตอนนี้มันคือให้มันคือตอนนี้ระบบเกมให้เก็บ rank ถึง 44 rank แดงใช่ไหม44 rank แดงแต่ rank ใหญ่ยังไม่มาครับ rank ใหญ่น่าจะรอเดือนหน้ารอให้มันรี rank ก่อนนะครับถ้า rank ใหญ่รีถ้าเราขึ้นถึง rank แดงเราก็จะได้โทเค็นมาอีกประมาณ2โทเค็นไม่งั้นก็อีก1โทเค็นเพื่อเราจะแลกเอาตัว ice wall สีทองครับถ้าใครรีบก็แลกไปก่อนได้เลยนะ ice wall สีเงินตรงนี้สรุปเลยแล้วกันให้ทุกคนขึ้น rank แดง แล้วก็เอาโทเค็นนะขึ้น rank แดงแล้วก็มารับโทเค็นฟรี พอเรารับโทเค็นปุ๊บเราก็มาแลก ice wall สีเงิน <coughs> หรือใครที่ยังไม่แลก จะเก็บตัวโทเค็นไว้แลกเอาตัวสีทองก็เก็บไว้ได้ นะครับผมแต่ผมก็แนะนำแหละเอาเลยนะผมแลกเลย เดี๋ยวผมก็จะไปไต่ rank เหมือนกันละเดี๋ยวไปไต่ rank ให้ถึง rank แดงแล้วก็จะมารับโทเค็นนะปกติผมไม่เล่น 44 นะอาหลังไม่เล่นเลย 44 เดี๋ยวผมต้องเล่นแล้วแหละครับผมเพื่อเอาเจ้า ice wall ตัวนี้นะครับผมค่อนข้างสวยเลยเท่ด้วยนะครับก็ประมาณนี้ครับผมนะง่ายๆเลยครับผมง่ายๆในการรับ ice wall นะคงไม่งงกันเนาะคงไม่งงกันนะครับใครสงสัยอะไรก็นะคอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปครับผม
Hit on my phone on the daily. I ain't feeling that.